เท่าไหร่ครับ ที่ห้า
ครับสวัสดีครับตอนนี้รับรางวัลกันนะครับ
ห้าครับ
ตอนนี้ผมจะถ่ายทีเดียวหมดเลยนะครับทั้งหมดทุกคนนะครับ
ที่หกครับลุงธรรม
เรามาดูรางวัลอันดับปลานะครับ พี่จีครับที่หนึ่งนะครับที่สองโอเล่ครับที่สาม ล่าใหญ่ที่สี่พี่จีที่ห้าวิทย์ครับที่หกลุงธรรม ที่เจ็ดนะครับที่เจ็ดมาอยู่ตรงนี้ครับลุงหมานแล้วก็ที่แปดโอเล่ที่เก้าเบลที่สิบพี่จีอีกหนึ่งตัวครับที่สิบเอ็ดโอเล่ที่บวยครับอาร์ตราชาครับปลาใหญ่นะครับที่หนึ่งอยู่ที่ เจ็ดแปดเก้าครับของวิทย์นะครับ แล้วก็ที่สองเจ็ดสามหนึ่งครับแล้วก็บวยอยู่ที่อาร์มเจ็ดสองห้าอันนี้ปาเป้ครับอยู่ที่อาร์ตปลายแม่ฮ่องสอนนะครับ
อันนั้นแน่โอ้
นี่
ตายห้าแล้วเฮ้ย อ่าครับ ก็ขอเชิญนะครับนักกีฬาที่ลงมานะครับเชิญ
ครับ
เอาเอาเอาไปข้างหน้าบอก
ได้ได้ได้ทางนี้เลยไหมทางนี้ไหมทางนี้ไหม ทางนี้ไหมพี่ทางนี้ไหม ทางนี้ดีกว่าไหม
เชิญครับเชิญครับเนี่ยยืนเรียงกันเลยครับหน้ากระดาน
นี่ครับ
กระดานเลยครับหน้ากระดาน
ที่หนึ่งโอ้โหสุดยอดครับพี่จีครับนี่ครับมาสามรางวัลครับที่หนึ่งที่สี่เลยที่สิบครับ ของโอเล่ครับอีกสามรางวัลเช่นเดียวกันที่โอเล่ได้ที่เท่าไหร่นะครับ ที่สองที่แปดที่สิบเอ็ดนะครับของครับของอาร์ตปายครับ ได้ปาเป๊ะห้าครับอ่าทีละมาทีละอันครับลุง ลุงหมานครับเลยที่เจ็ดครับ ครับเดี๋ยวถ่ายถ่ายภาพนิ่งไปด้วยต่อถ่ายภาพนิ่งด้วยทางโน้นกี่รางวัลโอ้นี่ปลาใหญ่นะครับของอา ของอาร์มนะครับ นี่อาร์ตราชาครับบวยครับอยู่ที่ได้เจ็ดพันนะครับยอดเลยนะครับตัวนี้ ของวิทย์ อ่านี่ปลาใหญ่ครับที่หนึ่งครับ โอ้โหโชว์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 ก็เลี้ยงปลาอะไรครับนี่ครับแล้ว นี่ มาตาครับมาตานี่ครับของพี่จีครับนี่เทพจริงๆครับสามรางวัลนี่ครับของครับของลุงธรรมครับที่หกครับแล้วก็มานี่ครับนี่ก็ได้สองรางวัลเช่นเดียวกันครับของลายใหญ่ครับ ลายใหญ่อยู่ที่เท่าไหร่นะ ที่สองปลาใหญ่ใช่ไหม แล้วก็ที่สาม ปลาไซครับแล้วก็ของพี่วิทย์ครับพี่วิทย์ของนี่ครับที่ห้าครับหกพันพี่วิทย์เกงงอมขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากๆครับทุกๆท่านครับขอบพระคุณครับผมเดี๋ยวเรามีสองร้อย หนึ่งหมื่นนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับ ทุกท่านรับหมดแล้วนะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ อ๋ออันนั้นอันนั้นใช่ไหมครับ ครับผมเบอร์ห้าสิบสี่ครับ ครับแล้วเดี๋ยวเราจะพบกันอีกครั้งหนึ่งครับแมตช์หนึ่งแสนครับวันที่ยี่สิบสามตุลาคมวันพฤหัสครับวันหยุดนะครับวันปิยมหาราชครับบ่อเชียงใหม่ฟิชชิ่งปาร์คแห่งนี้ครับ ยี่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดวันนี้วันที่สิบสองสิงหาคมวันแม่ครับแมตช์หนึ่งแสนครับนี่บรรยากาศรอที่จะเล่นสองร้อย หนึ่งหมื่นครับ เดี๋ยวขอมาจบที่ scoreboard อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ครับมาจบที่ scoreboard ครับ แล้วพบกันแมตช์หน้าครับ ขอขอบพระคุณครับ